สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้ลาบปลาดุกครับผม โอ้ย มีแบบย่างมาพร้อมเป็นตัวพร้อมพี่น้อง แล้วก็ลาบมาพร้อม จานใหญ่ๆ ถาดใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ผักนางเนี่ยจะน่าจะเต็มครับผม มาเป็นสวน โอ้ย มีฮอดพุ้นนะ อันนี้เพิ่นว่าผักอิหยังเกาะ กวางตุ้งบ่นี่ กวางตุ้งดอก แล้วก็นี่ ผักชีลาวพี่น้อง หรือว่าหอมป้อม มีฮอดผักชี นี่ผักชีลาวพี่น้อง อยู่พี้ทางใต้พี้ แล้วก็บักลิ้นฟ้า เพกา เผามาย่างมาแบบหอมๆ โอ้ย สะระแหน่ มาครับ มาครับ แซ่บๆ นะบ่าวแม็ก ทางไกลทางไกลพี่น้อง ได้เมนูคักแล้วมื้อนี้ โอ้ สูตรบ่าวแม็กเด้อ เมนูนี่พี่น้องเอ้ย วิธีทำก็ลงไว้ให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาเบิ่งครับผม มา โอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำกันลาบปลาดุกพี่น้องเอ้ย ลาบเองกับมือครับ มาเด้อ มาเด้อครับ จวดๆ นำกันโลด แซ่บบ่คักพี่น้อง โอ้ย มาบักลิ้นฟ้ากัน ลอง นี่ คักๆ โลดแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่กับลาบปลาดุกนี่พี่น้องเอ้ย มาครับ มาครับ แซ่บๆ กันพี่น้อง โอ้ย แซ่บเลยพี่น้อง ลาบปลาดุก <coughs> มาอยู่เกาหลี ว่ามันครั้งแรกพี่น้อง ผมก็เคยได้กินครับผม โอ้ คุยคำใหญ่ๆ เบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ย นะ มันคักๆ โลด นี่ ลาบปลาดุกพี่น้องเอ้ย ใส่กับผักดอก แซ่บๆ นำกันโลดนี่พี่น้อง นี่ครับผม ลาบปลาดุกแซ่บๆ นำกันโลด คำใหญ่ๆ ครับ มา มาพี่น้อง มันย่างเข้ากันเลยพี่น้อง เข้ากันดีขนาด กับบักแตง ลิ้นฟ้าเพกาแบบเผามาแล้วพี่น้อง นี่ครับ <coughs> นี่พี่น้อง ใส่นำกันโลดนี่ เอา นี่ครับ ลาบปลาดุก มาครับ มาครับพี่น้อง อื้อหือ หอม เอาไปเผาไฟพี่น้อง หอมหุ่นๆ เลย โอ้ คิดฮอดบ้าน <coughs> โอ้ย โอ้ ผักอันนี้ก็มัดบักใหญ่เลยพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ มาครับ มาครับ โอ้ <coughs> เยี่ยมพี่น้อง เบิ่งได้พุ้นนะ อันนี้แบบย่างมาแล้ว บ่าวแม็กสิให้เบิ่งเนาะ ตัวแบบย่างมาแล้วพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย เหลืองเป็นตาแซ่บขนาด เบิ่งติล่ะ เบิ่งเนื้อเพิ่นพี่น้อง โอ้โห แซ่บหลาย แบบเป็นโตก็แซ่บ แบบลาบก็แซ่บ โตพี่น้อง ผักมันหลายคักพี่น้อง <laughs> บ่มีฮอดหม่องวางผักเลย แต่ว่าต้องกินกับผักหลายๆ จั่งซี้เด้ มันจั่งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ลาบก้อย หอม หอมหุ่นๆ เลย มันๆ เลยพี่น้อง ปลาดุก มันๆ เหลืองๆ เลยครับผม โอ้ ดุกย่าง โอ้ นี่ๆ พี่น้อง สุดยอด เอาพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กขอลากันไปก่อนครับผม มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับ นับได้เงินหมื่น นับได้แค่แสนพี่น้อง ผู้ใดมักคดีก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแม็กเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ